อ๋อพี่น้องเอ้ยทางเอ้ยเพิ่นเฮ็ดหยังอันนี้สบายดีเด้อเด้อ
โดยสบายดี
อ๋อบ่แสนซื้อของกินมาบักหลายพี่น้องเอ้ยเบิ่งแน่
มาฮอดพี่เห็นของกิน
ทางนี้ทางนี้มันแฮงหลายกว่าอีกบาดนี้เนาะ จะมีแบบให้เบิ่งอีกบ่
แม่น
เออเบิ่งดูหา
โดยนี่
อ๋อแบบนี้บ่
โดย
อ๋อเฮาเฮาบ่บ่ได้แม่นตัว L อันนี้เนาะคือทางหน้าคือทางหน้านี่
ปะมันสองห้องเลยน้อง
ปาไว้ปาไว้สองเลย
โดย
เออคันว่าเฮาเฮ็ดแบบซี้น่ะทางในนี่แม่นทางในมันเป็นจั่งใดทางในนี่จักห้องนี่น้องเดือน
นี่ นี่ข้างใน
ทางใน
โดย
เปิดเข้ามานี่อ๋อเปิดเข้ามานี่มันสิเป็นเป็นห้องซอยแถวหนึ่งเนาะ
โดย
แล้วก็มีสองห้องบ่นี่น่ะ
แม่มีสองห้องห้องนี้ห้องอันนี้ห้องบัว
อ๋อ
ไผพวก
บ่เสียงมาแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะอ๋อรถเพิ่นไปถือไปสั่งมาเด้อันนั้นพี่น้องเอ้ยเนาะ
ไผนี่
อ๋ออ้าปากมาเป็นซี้เลยอันนี้พี่น้องเอ้ยบ่ล็อกอันนี้
มันบ่แม่นบ่แม่นรถคันนี้มาวันนี้เนาะ
เออ
บ่
อ๋อพี่น้องเอ้ย
บ่
อ๋อพี่น้องเอ้ยซื้อปลามาสามโตวมื้อนี้เนาะปลาเผาโอ้เอ้ยหอมกุ้มเลยพี่น้องเอ้ยนี่ <laughs> เนาะเข้ามาบ้านในเวียงคือเก่าพี่น้องเอ้ยแล้วก็มีโอ้อันนี้น้ำเฮาเองอันนี้เนาะ <laughs> พากันเอ่อไว้กินข้าวพวกมาพี่น้องเอ้ยเนาะนี่ซื้อมาให้ทางสร้างเพิ่นนั่นนี่แล้วก็ข้าวต้มขนมคือเก่าพี่น้องเอ้ยซื้อมามาแต่ละเทื่อก็ซื้อมาซุเทื่อพี่น้องเอ้ยเนาะซื้อมาฝากมาต้อนทางอันน้องๆเพิ่นเนาะแล้วก็ทางน้องแหน่แหน่แล้วก็ทางน้องเตซินแหน่พี่น้องเอ้ยเนาะเตซินเตโซเพิ่นนั่นแหละอ่าบ่ได้เด้พี่น้องเอ้ยมาบ่มีขนมมาต้อนนี่ว้ายเพิ่นอ่าจะไม่แส่ไล่อยู่เลยพี่น้องเอ้ย <laughs> เนาะอ่าแล้วก็มีอันนี้นำพี่น้องเอ้ยเครื่องหลอกเครื่องดื่มนี่แหละเนาะมาให้มาต้อนทางสร้างเพิ่นนำนี่พี่น้องเอ้ยเนาะมีน้ำมะพร้าวแพ็กหนึ่งแล้วก็สปอนเซอร์แพ็กหนึ่งแล้วก็นมซองพี่น้องเอ้ยเนาะก็อันนี้ก็เอาเงินของทางแม่เคโพจีเนาะในจำนวนเงินของแม่เคโพจีซื้อมาคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะเอ่อซื้อของอยู่ของกินมามื้อนี้ก็พี่น้องเอ้ยเนาะเอากราบสบายดีเด้อสบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะเบิดสุผู้สุคนพี่น้องเอ้ยเนาะก็ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องบ่าวแสนบ้านเฮาคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อเนาะมื้อนี้ก็เป็นมื้อที่อ่าทางสร้างเพิ่นคือสิแล้วอยู่มื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะเบิ่งมุงหลังคุมหลังคานี่มื้ออ่ามุงหลังคาแล้วว่าซั่นซะเนาะพี่น้องเนาะคือสิแล้วอยู่มื้อนี้แล้วก็สิจ่ายเงินจ่ายคำเพิ่นเลยพี่น้องเอ้ยเนาะก็คือสิในคลิปต่อไปเพิ่นแหละพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็อ่า เที่ยงครึ่งพอดีพี่น้องเอ้ยเนาะสร้างเพิ่นก็กำลังสิ เพิ่นกินข้าวแล้วบ่หรือว่าใดๆมาทันอยู่บ่หรือว่าใดๆพี่น้องเอ้ยเนาะถ้าไปถามเพิ่นพร้อมกันเด้อถามบ่แสนซื้อได้กินมาอยู่พี่น้องเอ้ยนี่ ซื้อปูซื้อปลา ข้าวต้มขนมนมเนยนำนี่แหละพี่น้องเอ้ย อ่าโตเนาะ ไปเดี๋ยวเราจะเอาไปให้เพิ่นอันนี้ อ่ะอันนี้เอาไว้ให้น้อง เตซินกับอ่าน้องๆน้องแน่พี่น้องเอ้ย ลูกๆเพิ่นนั่นแหละเนาะ พาไว้นี่ก่อนตัวนี้พี่น้องเอ้ย อ่าโต โอ้ เฮ็ดหยังเด้บาดนี่เนาะ อ่าพี่น้องเอ้ย ทางเอ้ยเพิ่นเฮ็ดหยังอันนี้ สบายดีเด้อเด้อ
โดยสบายดี
อ๋อบ่แสนซื้อของกินมาบักหลายพี่น้องเอ้ยพวกนี้
มาฮอดพี่เห็นของกิน
ทางนี้ทางนี้มันแฮงหลายกว่าอีกบาทนี่เนาะ <laughs> ว้าพี่น้องเอ้ย
โดย
ไตบ่นี่นะไตไก่บ่
แม่ หัวใจน่ะ
หัวใจอ๋อ
โดย
โดย
ใจเด้
โดยโดยเอาเอ้ยอันนี้เป็นของของกินเนาะไว้สู่สร้างเพิ่นกินเด้อเด้อ
อขอบใจละลายโดย โดย โดย
แล้วก็อันนี้น้องไว้เอาไปแจกให้สร้างเพิ่นน้องเดือนเด้อ
โดยขอบใจเด้อ โดย
มาน้ำน้ำพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดยขอบใจละลายเนาะ
อ๋อโดยโดยเบิ่งครับพี่น้องเอ้ย อ่าเป็นปูเป็นปลาพี่น้องเอ้ยเนาะก็เอาเงินของทาง
โดยมีแต่ตัวใหญ่ๆเก่ง
แม่เคโพจีเพิ่นได้ซื้อมาให้ในมื้อนี้เด้อเด้อ
โดย
โอ้พากันจามหัวใจบ่นี่นะ
แม่น
สิไปขายอยู่ไสบาดนี่สิไปขายบ่
ขายอยู่ แม่นสิไปขายอยู่งานบุญเนาะอืม
อ๋อมีมีบุญหยังอันนี้
มีมีบุญกองข้าว
บุญของข้าว
โดย
โอ้คือว่ามีมีไวแท้เนาะ
เอา
เออ
อันอยู่บ้านน่ะฮอดเดือนหนึ่งแล้วแม่นมีโลดได้
อ๋อโดยอ๋อพี่น้องเอ้ยเนาะมีบุญมีบุญมีงานเนาะ
โดย แม่น
อยู่ในบ้านนี่เลยบ่เอ่ย
บ่บ้านคนละบ้านแต่บ้านติดกันเนาะ
คน คนละบ้านอยู่ใกล้กันเนาะ
โดยแม่นอยู่ใกล้กันก็เลยไป
เอ อ
ถ้าใกล้หลายก็ไปบ่ได้คือกัน
พี่น้องเอ้ยทางสร้างเพิ่นกินข้าวแล้วบ่เอ่ย
ยัง
ยังอยู่เนาะ
โดย
อ๋อก็พอดีแล้วจะหาเอาปลาได้สู่เพิ่นกินเนาะ
โดย โดย
คือสิแล้วอยู่มื้อนี้เนาะ
โดย
<laughs> เออเมื่อวานนี้บ่ได้ขึ้นมาพี่น้องเอ้ยบ่แซนกันเนาะ
โดย
อ่าบ่ได้ขึ้นมา มื้อนี้ถือว่ามุงเป็นที่เรียบร้อย พอเนาะสังกะสีกันเนาะมีเป๊ะเลยพี่น้องเอ้ย
โดย โดย แม่นพอเปเลยมีแต่
<laughs>
อันโนดบ่พอว่านนี่เอ้ยซื้อมาใส่แล้ว
อ๋อน็อตบ่บ่พอจักถุงเอ้ย
โดย แม่น อัน อันซื้อเจ็ดสิบพันเนาะน้องเดือน
อ๋อถุงหนึ่ง
โดยแม่นเจ็ดสิบพันถุงหนึ่งบ่เออบ่ฮู้คือกัน
อ๋อซื้อถุงหนึ่ง อ่าเอาไปเพิ่นบ่ได้ใส่เป็นถุงบ่จ๊ะ
เออ บ่อันนี้เพิ่นยุบใส่ถุงยางแม่น
ยุบใส่เลยอ๋อ
โดย
อืม
ซื้อเติมเมื่อวานนี่โดยอย่างอื่นพอเบิด
โดยโดยโดยบ่พอเนาะ อ่า
เป๊ะเป๊ะเลย
โดยถือว่าแล้วนะมื้อนี้เนาะ
โดย โดย
<laughs>
แล้ว
เอ่อป้าพี่น้องอันนี้คือเฮากะเกียมไว้บ่นี่น่ะ
แม่นมื้ออื่น ตอนแลง
ตอนแลงตอนแลงนี่บ่
แม่นตอนแลงสิไปขายโดยตอนค่ำ
ค่ำๆนี่ อ๋อ
สามสี่โมงก็เอื้อยไป
โอ้อันนี้อันนี้เราไปรับอยู่ไสเอ่ยอันนี้น่ะไปรับมาอยู่ไสอันนี้
อัน เพิ่นมาส่งน้องเฮาเฮาโทรเอาติดต่อแล้วเพิ่นมาส่ง
แปลว่าเราเคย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 เอาเครื่องเครื่องนำเพิ่น
แม่นเคยเอานำกันโดยแม่นโดย
โอ
คือเอาเผือ้งนำเพิ่น
อันนี้เป็นหัวใจหัวใจหมูเนาะ
แม่น
หัวใจหมูแล้วเราเอามา
โดย
อ่า
อืม
ซอยเบิดไปเท่าใดซื้อนี่
แม่น อันนี้มีแต่อันนี้ซื่อๆหั้นสี่แสน
สี่แสน
โดยยังหลายอยู่อยู่ในตู้
สี่แสนนี่คือเราจ่ายเพิ่นไปเลยบ่หรือว่าเราเอามาเฮ็ดก่อน่
บ บินมา
เอาบิลซื่อๆ
โดย
เราขายเบิดแล้วเราขายเราจั่งอันนั้นเพิ่นบัดนี้
แม่นโดยเอาให้เพิ่น
ให้เพิ่น
โดย
อ่ากำไรก็ของเราบัดนี้เนาะ
แม่น
เอ
กำไรของเอื้อยเนาะ
อ เราเราถ่ายเราขายเบิ่งก่อนเนาะ
โดย
อ่าต้นทุนน่ะแม่นให้เพิ่นคือเก่า
แม่น
อืมเราเอาแต่กำไรพี่น้องเอ้ย
โดย
เออ
บัดนี้สี่แสนอันนี้เอื้อย
โดยอันเบิดนี่ได้เท่าใดนี่เบิดนี่อันไล่เบิ่งได้บ่นี่
อันยังบ่ได้นับเนาะโดยยังได้นับ
ยังบ่ได้นับ <laughs>
อันเฮาจามเบิดแล้วเฮาสินับว่าได้กำไรเท่าใดได้ทุนเท่าใดหั้นน่ะ
อ๋อโดยจ่ายมาไว้ก่อนเนาะ
โดยจามไว้ก่อน
อันนี้เราก็ได้ซื้อบ่ได้นี่เนาะเป็นไม้เป็นหยังนี่เนาะ
โดยซื้อก็เอานำเพิ่นเบิดนั่นแหละมีแต่เพิ่นจดบิลจดบิลเนาะโดย
เออ มีจดบิลมาให้เราแล้วเราเฮ็ดแล้วเราไปขายก็
โดย
เราก็คืนส่ำส่ำราคาของเพิ่นมา
แม่น
ให้เราหั้นที่เหลือก็แม่นของเราบัดนี้เนาะ
โดย โดย
เออต้องขายเบิดพู้นเดะเนาะเอื้อยเนาะ
แม่นต้องขายเบิด
เอออ๋อพี่น้องเอ้ย
อืม
ขายแต่เก่าก็ขายดีอยู่บ่ได้ขายพอได้อยู่บ่
เออพอได้ขายอยู่เนาะโดยบาทได้บาทบ่ได้หั้นแหละแต่ละงานแต่ก็บ่ฮู้ว่าสิพาลูกเฮ็ดหยังหั้นนะ
พอได้ขายอยู่เนาะ อื ม โดย
ถ้าแบบเราไปรับจ้างกนมันบัดปะสร้างเพิ่นอันนี้เราไปตอนค่ำ
เอ่อ อันนี้เราไปกลางคืนเนาะ
โดย
ไปกลางคืนก็ได้แหล้วบัด
ไปกลางคืน
อ้าวมันบ่เป็นหยังบ่เครื่องของเราเด้
<coughs> อันให้น้องให้น้องออกมานอนให้
อ๋อ
บ่เอื้อยบ่ได้ปะ
บ่ได้ปะบ่
โดยปะบ่ได้
เราผู้หนึ่งไปแล้วก็มีผู้หนึ่งมาอยู่
โดย
อื
ให้น้องออกมานอนเป็นหมู่
ม โดยโดยโดยอ่าปะบ่ได้เด้พี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าเครื่องเราก็หลายพอสมควรเนาะ
โดย โดยแม่นให้
ย้านพี่น้องเอ้ย
โดย
<laughs>
ให้น้องไผ่หั้นแหละกับอันเตโซ
เออ
กับลูกเพิ่นและกับผัวเพิ่น
อ๋อโดยโดยเมื่อวานนี้ทางคือเห็นทางบ่บุญเพิ่นขึ้นมาบ่วานนี้
แลง แม่นเพิ่นขึ้นมาอยู่โดย
เอ อโดยน้องนุ่งเพิ่นออกมาแล้วบ่มื้อนี้เนาะหรือบ่
โดยออกมาแล้ว
อ๋อโดยโดยพี่น้องเอ้ย
เพิ่นเราเพิ่นเข้ามาเยี่ยมเอื้อยอยู่วานนี้นะ
<laughs> อ่า
โดย
เคยได้ยินข่าวว่าเพิ่นสิย่อเรือนคือกันบ่
แม่น
เออ
เห็นอยู่เรือนคือกัน
โดย
บ่าวเสียงบ่าวเสียง
มื้อนี้เดี๋ยวสิให้ทางช่างเพิ่นคำนวณอันนั้นให้เนาะอ่าอิหยังบล็อกเรานี่ถ้าว่าสั่งมาพันก้อนนี่พออยู่บ่เนาะถามช่างเพิ่นอีกก่อนได้เนาะ
โดย โดยถามช่างไว้ก่อนเอื้อยก็บ่ฮู้คือกัน
พันก้อน บ่แซ่นแวะถามหนทางเพิ่นมาน่ะ
โดย
ก้อนหนึ่งน่ะ พันหก
โอ้ย
พันหกผู้ใดทางผู้ใดเอ้
อ๋อคือแพง
แต่ว่ามันก็ มันมีเลยเดะเราสั่งมันไล่เลยเด้
อ๋อ
เออคันคือว่าเรามาสั่งทางนี้ว่าเราได้ท่าเดะ บ่ได้ท่า
อ๋อ
เขาเจ้ามาเคยมาส่งอยู่เพิ่นว่า
อ๋อ โดย
อ่าก้อนหนึ่งอะพันหก
อืม
พี่น้องเอ้ย แต่ว่าเดี๋ยวสิให้ทางช่างเพิ่นเขียนรายการให้ว่ามันสิ
บ่ โดย
อ่ามีหยังนำแหน่สิเอามาเฮ็ดมาก่อนี่นะค่าชุมค่าช่างเพิ่นเท่าใดเนาะเดี๋ยวสิถามเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย
โดย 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 โดย
อ่า คือเรือนน้องนุ่งนี่เด้เพิ่นเพิ่นได้ทางช่างนี่ว่าเพิ่นสิเป็นผู้
แม่น
อ่าเฮ็ดเลยแม่นบ่
เพิ่นเฮ็ดแล้วเพิ่นเว้านาคุ้มราคาแล้วเพิ่นก็เขียนรายกงรายการให้แล้วว่า
อ๋อ
เอาปูนเท่าใดเอาเหล็กแบบใดเท่าใดหั้นนะเนาะ
อ๋อ
จำนวนบ่เสียงจัดการเมื่อวานนี้เนาะ
โดยโดยทางบ่เสียงเพิ่นดำเนินการให้
แม่น
ถือว่ารับผิดชอบทาง
โดยเฮือนน้องนง
เรือนของน้องนุ่งเพิ่นนี่เนาะ
โดย
อ่าดีใจนำน้องเพิ่นพี่น้องเอ้ย <laughs> เออพอดีแล้วออกมาอยู่ใกล้กันเนาะ
โดยดีใจแล้วก็มีแต่ แม่น
มีหยังก็ไปหาอยู่หากินนำกันบัดแหละ
โดย
บัดอันมาอยู่ใกล้กันแหละพี่น้องเอ้ย เออ
ผู้ใหญ่เพิ่นก็คือจำชื่อเพิ่นได้อยู่เนาะ
อืม
คือว่าอ้ายทองมี
อืมทอมมี่บ่
แม่นอ้ายทองอ้ายทองมีและอ้ายทอมมี่ประมาณนี้แหละ
อ่าทอมมี่เนาะ
โดย อืมเพิ่นซอยมาหลายเลยซอยแล้วเฮือนเลยได้
อืม แม่นๆ <laughs>
<laughs> ดีใจนำ
โดย
โดย
เอาถ้าเดี๋ยวว่าแซนสิไปหาช่างเพิ่นก่อนเนาะเอ้ยเนาะแป๊บหนึ่งเด้อ
โดยโดย
อ่าเอาไมค์ก่อนเนาะเอ้ยเนาะ
โดย
<laughs>
<laughs> บ่ทางนี้ได้อยู่
อ่าไปถามเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย ให้เพิ่นบ่กินข้าวบ่หรือว่าแรกคือพากันตึมๆอยู่นี่เนาะ เออก็สิแล้วเฮ็ดให้แล้วก่อนบ่ <laughs> พี่น้องเอ้ยเนาะ คักอีหลีนี่พี่น้องเอ้ย โอ้ อ๋อโธ่ เพิ่นกำลังใส่ อ่าไม้แป้นลมพี่น้องเอ้ยเนาะทางร้านนี้เนาะ ไม้แป้นลมพี่น้องเอ้ย
เราก็ตีไม่
อ๋อ โอ้ยสบายดีเด้อทางช่างเด้อ
อ่าสบาย
สบายดี <laughs> แล้วบ่มื้อนี้เนาะ
แล้ว
อ่าแล้วเนาะห้ามไว้ก็บ่อยู่มื้อนี้เนาะ
บ่
<laughs> ดึงหลังไว้ก็บ่อยู่แล้วมื้อนี้เนาะ <laughs> มุงแล้วแต่วานนี้เพิ่นบ่นี่
บ่ หาก็เฮ็ดมาเช้านี้
อันมุงนี่ได้
แม่น
อ๋อทั้งมุงแล้วก็ใส่ไม้อันใส่แป้นลมไปนำพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่น
พากันกินข้าวแล้วบ่นี่หรือว่ายังยังเนาะ
ยัง
เอาพอดีแล้วจ้ะอัน ซื้อให้กินมาอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะใส่ตัวนี้แล้วเพิ่นบ่
แม่นแม่น
หรือว่าสิกินข้าวก่อนจังใด
ไปก่อน
แล้วก่อนบ่
จ้าจ้า ก่อน
<laughs> อ่าแล้วก่อนเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย อ๋อคักปานยังบัดนี้เนาะ มุงแล้วแล้วป้าห่มคักปานยังบัดนี้พี่น้องเอ้ย <laughs> เอ่อ
ให้กูเอื้อยหน่อยนึง
ใครคุยกันนิดนึงบ่
แม่น
ป้าผู้พี่น้องเอ้ยเนาะ
แล้วรถนี่มันไผปวกกิน
บ่เสียงมาแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่สลาม
อ๋อรถเพิ่นไปถึกไปสั่งมาเด้อันนั้นพี่น้องเอ้ยเนาะ
ไผนี่
ว่านี่คือบ่ได้เป็นอะไรเนาะ
อ๋ออ้าปากมาแบบนี้เลยอันนี้พี่น้องเอ้ยบ่ล็อกอันนี้
มันบ่แม่นบ่แม่นรถคันนี้มาวันนี้เนาะ
โอ้ยคันนี้แหละ
อ๋อ
บ่
อ๋อพี่น้องเอ้ย
ฮะ บ่เสียง
บ่เสี่ยงเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ
เออทางหัวหน้าบ่เสียงเพิ่นก็มามื้อนี้ นักร้องดังรุ่นเก่า
อ่า ได้ยินเพิ่นเว้าอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นเว้าสู่ฟังเพิ่นว่าเพิ่นชนงัว เมื่อวานนี่
เออ
โอ้
โอ้
ชนงัว
ว่านี่ว่า
เมื่อวานนี่บ่
แม่นเมื่อวานเมื่อวานนี่
นี่ดีมาน่ะ
โอ้เมื่อวานนี่คือมา
มันบ่เหลือ
แม่น
ดีๆอยู่เลยเนาะ
แล้วเนาะ
แม่นเมื่อวานเพิ่นเพิ่นนี่เด้
อ่ะ
บ่ตายก็สิเลี้ยงบ่โตแล้ว
อ๋อเติบหนึ่งอยู่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะผู้
รถสภาพแบบนี้แหละ
สาหัสเติบได้เนาะรถเพิ่นนี่
โอ้นะ
โอ้ยผู้พี่น้องเอ้ย อ๋อเนาะ
เออรถมาเสียงเพิ่นชนงูมาว่านนี่ดีอยู่มาว่านนี่นะ
ได้เลยเนาะ
อืม
มันเปลี่ยนเปลี่ยนหน้ากากจังซี่เฮาจะบ่จื้อ
แม่น
อ้าเฮาก็ว่าคันใหม่นี่
เปลี่ยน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 หน้าใหม่บ่
โอ้เปลี่ยนหน้าใหม่เปลี่ยนทรงใหม่อ้าเป็นจังไดเนาะทางบ่เสียงเฮา
อ่าเปลี่ยนหน้าใหม่แบบนี้ก็บ่อยากเอาปานใดเด้เนาะ
น้องน้องมา
เออบ่บ่เป็นหยังเด้อเอาไว้ให้ช่างเพิ่นเด้อ
หากินน้ำกันใช่บ่
เออ
สามบ่สามก็กินน้ำกันนั่นแหละเออมีหยังก็แพงกันแหละเนาะ
<laughs> ช่างมาช่างกินนำกันบ่
คือกันนั่นแหละ
อ้ายวงวงอันเอื้อยวงกบอันอันห้องนี่สิเฮ็ดบ่ได้นี่เอื้อย ก่อเรือนนี่นะสิเฮ็ดเป็นตัว L บ่หรือว่าแนวใด ถามทางเอื้อยเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย
เออถามเพิ่นแหละ
เฮาเฮาต้องรู้ว่าเฮาสิก่อไปไดก่อนจั่งไล่วงกบถูกเนาะ
แม่นแหละ ต้องไล่น้ำหลัง ว่าเราจะได้ห้องใดใส่ห้องใด
บ่
ต้องลงกับเจ้าของเรือนแหละ
อืม
ไล่เดินห้อง
บ่ฉันเออแบบว่าอยากเฮ็ดอยากเฮ็ดแบบแบบคือตัว
ถ้าเบิ่งในอัน
L นี่นะอ้ายก่อก่อขึ้นมาแล้วเราจงทางห้องทางหน้าไว้น่ะห้องหนึ่งแต่อีกห้องหนึ่งน่ะเราก่อเป็นห้องไปเลยซี้นะ
ถ้าเบิ่งในอัน
เบิ่งเลยฮู้มันได้จ้ะ
เบิ่งใน เบิ่งในแบบในฝรั่งน่ะมันมันจะมีสองห้อง
แบบ
ก่อบ้านสองห้องนี้
ก่อบ่ก่อคั่นห้องบ่
แม่น
บ่ว่ายันเจ้าของเขามักไว้ได้
ตัวนี้ตัวนี้มันมันเฮ็ดสองห้องนอนเด้หนึ่งห้องนอนนี่สองห้องนอน
บ่เรื่องแบบมัน
ตัวนี้มันลวงเลย แล้วก็ก่ออ้อมไปทางนอก
อืม
ทางนอกนี่มันก่อสองล็อกนี้
ใช้แบบเบิ่งดูหาเนาะ
เอื้อยว่าจั่งใดบ่ถามทางเอื้อยเพิ่นก่อนเนาะว่า มักแบบใดแบบแบบ แบบมักแบบคือน้องต่ายอยู่บ่แบบว่าก่อเป็นตัว L อะนะแบบว่า
โดย
และบ่คั่นห้องปะไว้โล่งเลยซี้นะเอื้อย
โดย
แบบว่าเราก่อเป็นตัว
ให้
L
อันนี้อันถามน้องเดือนอีกเนาะน้องเดือนมาเว่ากับอ้ายแล้วลูกเว้ย
บ่เราสิได้ไล่วงกบถูกอะนะ เราสิได้ไล่วงกบถูกเด้ อืม สิได้ไล่วงกบถูกพี่น้องเนาะว่ามันมีจักวงจักปล่องเนาะวงกบนี่มัน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
วงหนึ่งเท่าใดอ้าย อ้ายพอรู้บ่
บ่มันต้องตอนแรกนี่ต้องให้ถามก่อน
ต่ำสุดก็ประมาณสามแสนปลายพุ่นละ
บ่สามแสนปลายวงหนึ่งบ่
แม่น
มันน่ะ
เออวงหนึ่งประมาณสามแสนปลายพี่น้องเอ้ยเนาะ
แต่ยังบ่ยังบ่แน่นอนต้องถามก่อนเพราะว่ามันกบคนอื่นเพิ่นก็เฮ็ด
บ่อันดับแรกก็เราให้เรารู้ว่าสิใช้จักวงเท่านั้นก่อนเนาะ
แม่นแหละ
อ่าไล่เอาเท่านั้นก่อนพี่น้องเอ้ย <laughs> ถามถามเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ ว่าสิก่อแบบใดหั้นนะ โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะอ่ารถแห่ทรายของทางน้องนุ่งมาเลยพี่น้องเอ้ยพอเสียงเพิ่นก็ขึ้นมาพี่เพิ่นเนาะเพิ่นสั่งแห่สั่งทรายมาพี่น้องเอ้ยอ้าโธ่เนาะ จะได้น้องเดือน
อืมอย่าให้เบิ่งแบบเฮือนเพิ่นว่า <laughs> โดย
<laughs> ฮะ เอ้ยแบบเฮือนใช้ใช้แบบใดจะมีแบบให้เบิ่งอีกบ่
แม่น
เออเบิ่งดูหา
โดยนี่
อ๋อแบบนี้บ่
โดย
อ๋อเฮาเฮาบ่บ่ได้แม่นตัว L อันนี้เนาะ คือทางหน้าคือทางหน้านี่
ปะมาสองห้องเนาะ
ปะไว้ปะไว้สองเลย
โดย
เออคันว่าเราเฮ็ดแบบซี้น่ะทางในนี่แม่น ทางในมันเป็นจั่งใดทางในนี่จักห้องนี่ น้องเดือน
นี่ นี่ข้างใน
ทางใน
โดย
เปิดเข้ามานี่อ๋อ เปิดเข้ามานี่มันสิเป็นเป็นห้องซอยแถวหนึ่งเนาะ
โดย
แล้วก็มีสองห้องบ่นี่น่ะ
แม่นมีสองห้องห้องนี้ห้องอันนี้ห้องรวม
อ๋อ โดยแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ
โดย
อ่าก่อปิดเบิดสองเลย
แม่น
ก็ก่อก่อเอาทางทางหน้ามันน่ะเอาไว้เบิดสองห้องเลย
แม่นทางหน้าไว้มาสองอันนี้คือคือสิเป็นด่านประตูเนาะทางเบื้องทาง
อืมพี่น้องเอ้ย
อันนี้ด่านประตูใหญ่เนาะ
โดยโดย
ด่านประตูใหญ่
เอาเอาไม้ใส่ก่อน
โดย
อันนี้นะประตูใหญ่
แม่นด่านประตูใหญ่อันนี้ปะโดย
นะประตูใหญ่ อ่าอันนี้ปะยาวเลย
ปะปะยาวเลยโดย
ปะยาวเลยแล้วบัดนี้เราเข้ามาปุ๊บแล้วมันสิมีสองห้องอยู่นี้
แม่น แม่นมีสองห้องอยู่นี่โดย
อ่าห้องห้องนี้มีมีแต่ห้องระหว่างนี้
อันนี้ อันนี้ห้องรวงเลยโดยแบบโล่งเลยแบบเฮาผูกแขนอีหยังมีเวียกมีงานน้องปะไว้โดย
อ๋อ อ๋อ คือนี่เอาไว้นี้สองห้องเนาะ
แม่นโดย
อืมโดยโดยเอาเนาะพี่น้องเนาะก็ตามใจทางเอื้อยเพิ่นแล้วซะเนาะพี่น้องเอ้ย
โดย โดยให้ลูกลูกสาว
เอ่
<laughs> น้องเดือน
อมักมักแบบนี้เนาะ
มักแบบนี้โดย
อ๋อ ตอนแรกน่ะคิดว่าอ่าก่อเป็นตัว L แล้วทางในอะปล่อยโล่งไว้เลยซี้หั้นน่ะมัน
บ่แม่นโดย
บ่คักปานใดเนาะมันอยากมีห้องแม่นบ่มีห้องเป็นส่วนตัวเนาะ
โดย แม่น
เวลาแม่ตู้มามาอยู่นำแลบ่อนนั่งลิ้น
โดย
อ๋อ
เออ อยากให้
เอาแนวนั้นเนาะ
เดือนแล้วอยากให้แม่ตู้มาอยู่นำ
อ๋อโดยโดยโดย เอาซะพี่น้องเอ้ยเนาะ
<laughs> โดย
บ่เป็นหยังก็ตามผู้เรือนตามใจผู้อยู่ว่าซั่นซะพี่น้องเอ้ยเนาะ
โด ย
<laughs> แต่ว่าเพราะว่า ถ้าว่าสิให้บ่แสนออกแบบออกแผนให้ก็คือเว้าแหล้วเนาะช่วยเจ้าของเรือนบ่มักก็มันก็สิบ่
โดย โดย
บ่คักคือเก่าพี่น้องเอ้ย
โดย
<laughs> อ่าคันคือว่าเฮ็ดแบบซั้นน่ะก็อันนี้ปิดปิดปิดเนาะ
โดย
อันนี้ก็สิได้คั่นห้องอีก
แม่นคือคือว่าอยู่นี่ก็มีปองเอี้ยมเนาะน้องเนาะเออมีปองเอี้ยมแล้วอันนี้ประตูใหญ่โดยอันนี้ลวงเลย
อ่า โดย โดยโดยปองเยี่ยมห้องหนึ่งประตูใหญ่อันนี้หนึ่งพอดี อ่าวงยืนน่ะสาม
โดย
สามวงเนาะ อ่าวงประตูใหญ่วงหนึ่ง
แม่น
เออเออแนะให้แน่
แล้วก็
วงวงแปดสิบสองวง
สร้าง
วงไปสิบสองวง
เนี่ยอันนี้เม็ดเศร้าที่นี่บาทแปดสิบ
แล้วก็บาน วงเยี่ยมเด้
วงเยี่ยมหก
หก
จะใส่แน่
เอาใส่ตัวนี้ได้หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
อ๋อหกวง
แมน
เอาเขียน
ยังไงอ่ะ มันนับเจือ
ๆอืม
เอากอยบ่ตัวนี้จ้ะ
เอาก็เดิน
อ้าว
ก็ได้ไอ้
นี่นี่นี่ไม่ให้อะไรไปกลับง่าย
อ่า ถ้าว่าก็ก็ใส่บานเบิดวงกลมอันหนึ่ง
เจ้าเจ้า
นี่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 บนวางเอี่ยมนี่
<laughs> เพิ่นมีแบบให้เบิ่งเพิ่นมีแบบให้เบิ่ง
มาให้ไกล
เออนี่ตัวนี้นี่นี่นี่
พี่น้อง ผู้นี้เจ็ดวง
เลยต้นแม่นเป็นเจ็ด
มันมันใส่ตัวนี้นะตัวนี้มันลวงเลยได้นี่กอตัวนี้นี่เออ
แม่นเข้าใจ อันนี้
อ่าๆ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดปอง
สองห้องนี่ปะไปเลย แน่ออนกลับได้บ่
เจ็ดปอง
แมนเป็นเจ็ด
เจ็ดวงเนาะ
แมนวงเยี่ยมเจ็ด
วงเยี่ยมเจ็ด
วงยืนวงแปดสิบนี่สองวงใหญ่หนึ่ง
อืมเดี๋ยวเดี๋ยว
คือว่าโอเค
เว้าแล้วจดเลยโลดมันจังบ่ลืม
เออใครแน่โอ้ย
เออเอาอย่างซั่นเลย
<laughs> ป้าบ่าวเฮ้ย
อ่าจดเลย
ฝากเบิ่งมาให้เอื้อยเด้อ
อ่า อ่าน้องเดือนจับกล้องให้บ่าวแหน่
จับจับ
อ๋อโตะทางนั้นพี่น้องเอ้ยเนาะ น้องโอ้งลงอันนี้เนาะ
<laughs> ปินกล้องภายในลูกเออ
อ๋อ
โถ
โอ้ยงามเลย
มา ทางช่างนี่ว่าเป็นผู้รับเฮ็ดนี่
โอ้
แมน
อ๋อ
รถใหญ่เลยเนาะน้องเนาะรถใหญ่เลย
เนาะพี่น้องเอ้ยเนาะ
คือว่าใหญ่กว่า
บ่อันนี้อ่ะเพิ่นเพิ่นสร้างมาแบบเป็นรถเลยสินะ
เออไปสร้างแบบแต่
เออ
สามมาแต่สวรรค์เลย
แห่โดย
แห่แห่โดยเฉพาะเลย
โดย
อ่าทรายต่างหากสินะ
โอ้สายต่างหากบ่บ่คือเอื้อยเป็นคนละครึ่ง
บางเยี่ยม
เออ ให้ปอง
บางเดียวนี่เป็นคู่หรือเป็นบางเดียวอ่ะ
ปองปองเยี่ยมเนาะ
แล้วแต่เพิ่นมักดอกตัวนั้น
บ่ได้ต้องถามก่อนนะจะแบบคู่บ่หรือว่าเป็นบางเดียว
มีแต่สั่ง หูอะ
กลัว
คู่เป็น
ปอง
เป็นคู่
อันไรได้ต้นมะลำ
อ่าเป็นคร
เป็นคู่
ู
เยี่ยมไปไหนก็ตัวเยี่ยมบัดเขียนบ่เป็นบัดนี้
เยี่ยมมันมันมันจังซี่ได้นี่นี่นี่ตัวยอเนาะมันต้องจังซี่แล้วว่าตัวเยี่ยมอ่ะแม่นหรอ
<laughs> เขียนบ่เป็นบัดนี้พี่น้อง
เออ
<laughs> ตลกแฮงขนาดเลยโอ้ยว่าใจก็
เยี่ยม ใส่ไม่เอกว่าเออแม่นแล้ว
เออ ใส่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 ตัวหยังบัดนี้
เออตัวงอตัวงอ
นี่คือมันตะเจาะกูไปแล้วนี่อันนี้นี่นี่ไม่เฮะแล้วนี่
เออปองคู่ปองคู่
เอออันไรแล้วนั่นหมอลำนี่นี่
อ่าเขียนเขียนตัวนี้ก็เราเข้าใจเนาะอ่า
เออเขียนตัว
ไอ้วันนี่
ปองเยี่ยม
ยอใส่ต่างหาก
ตะเฮะนี่
ปองเยี่ยมอ่าเจ็ดเนาะ
มาลำมา
อือ
เจ็ด
อ่าปองเยี่ยมเจ็ด
นี่ไม่เฮะแล้วนี่
เออ
แล้วก็
อืม
วงยืน
วง
ประตูวงยืน
คู่
อืม
เออ
วงวง
สองใบ
วงยืนเนาะ
อืม
เออวงกบยืนมาสิ ยืนเลย
อ่า วงยืนเนาะ
เออ
แปดสิบแปดสิบนี่
แปดสิบนี่สอง
แปดสิบ เอ่อสอง
เออ
บัดนี้
เม็ดซาวหนึ่ง
เมตรซาวหนึ่งเนาะ
นี่
เดี๋ยวตัวนี้วงใหญ่ก่อน
เออวงใหญ่นั่นแหละ
อ่าวงวงใหญ่ก่อน
เออวงใหญ่หนึ่งปองมาสิจบเออ
วงใหญ่ วงใหญ่นี่ร้อยเมตรซาวบ่
เม็ดซาวกว้างเม็ดซาวบานแปดสิบ
เมตรซาวเนาะ
สองสองเม็ดเบิดนี่สองเม็ดกันนี่
เมตรซาวตัวนี้แปดสิบเนาะ
เป็นสอง
อืมตัวนี้แปดสิบ
อ๋อหกสิบเป็นยัง บานแปดสิบเนาะวงตัวนี้เนี่ย
ใช่
ความกว้างมันเอาอันเมตรแปดสิบเป็น เมตรหกสิบนั่นบานนั้นแปดสิบ
ผมสูงบ่
นั่นแหละ บ่บานมันประกบเข้ากันเนี่ยมันมีสองใบเด้ใบละหกสิบ
อ้าวตัวนี้ตัวนี้หกสิบอันนี้
ใบละแปดสิบสองแปดสิบหก
นี่หกสิบเมตรสามหกสิบแล้ว
อืม
อันนี้ต้องเป็นสี่สิบต้องแปดสิบ
ห้าสิบ บานห้าสิบวงยืน
วงยืนอยู่ประมาณห้าสิบ
เนี่ยแปดสิบแม่นละถึกละสอง
ถึงแล้วสี่สิบ
ถึงแล้วเนาะตัวนี้เนาะ
สองวง แม่นแม่นแม่น
อ่าวงแปดสิบเอ้ย
วงเออวงแปดสิบ
สูงสูงสูงสำคัญเบิด
ความกว้างน่ะแปดสิบ
แม่นแม่น
ความความสูงมันน่ะ
สองเมตร
สองมันมันเขาเจ้าสิเฮ็ดมาแล้วดอกเนาะสองเมตรน่ะอ่า
แม่นแม่นก็จะเฮ็ดมาแล้ว
ตัวคือคือตัวนี้น่ะความกว้างมันบ่แม่นซาวนี่
ความกว้างมันเฮาว่าเอาอัน
กว้างเป็นเช้าเป็นเช้า
มันบ่แคบบ่เอา
แคบบ่เอา
แปดสิบเป็นหยังเมตรหกสิบเป็นหยังมันจังกว้างแน่เมตรหกสิบเลยหันเห็นบ่เฮือนเขาหั่นเฮาว่าเมตรหกสิบอะนะ
เมตร อ๋อความความกว้างมันน่ะบ่
แม่นแม่นใบละแปดสิบนั่น
เอาเมตรหกสิบเนาะ
แม่นแม่นแม่น
เออเมตรหกสิบนี่
เออ
วงวงหนึ่งตัวนี้เนาะวงใหญ่เนาะ
แม่นแม่นวงใหญ่วงหนึ่ง
อ่าประมาณนี้พี่น้องเนาะรวมแล้วนี่ก็พอดีเป็นตัวนี้สามสาม
โอเค สิบ
สี่สิบเนาะ
แม่น
รวมทั้งเบิด
บัดพวกน้อยเด้
วงน้อยใส่อีก
พวกเอี่ยมมันเด้
อันนี้
เจ็ดเด้
อันนี้อันนี้บ่
เจ็ดปองนี่
เจ็ดเจ็ดเจ็ดปอง
เจ็ดปองแต่ว่าปองคู่
เจ็ดป้องมันเอาแบบเอาแบบใด
เฮ็ดคู่เอา
เจ้าจะได้ทำได้กว้างเนี่ย
เอาแบบในรูปหั้น
อันนี้
ห้า
แหละ
นี่แหละเป็นคู่เป็นคู่
สิบบ่
บ่รู้แหล้ว
ห้าสิบคูณเท่าไหร่ความความ
ห้าสิบคูณเมตรบ่หรือเมตรสิบเมตรสามสิบบ่
บ่รู้ตัวนี้น่ะมีแต่ช่างนั่นแหละ
เอาเมตรสามสิบ
เออ
บ่มัน
เมตรเศร้าก็ได้เมตรสามสิบนี่
อ่าบ่เยี่ยมนี่ส่วนหลายมันก็มีแต่
เมตรสามสิบเมตรใช้ตามมักได้
มัน
บ่
เองตามมาคืออันนั้นเมตรเศร้าได้ตัวนี้
ความสูงอะนะ
ของเขาเมตรเศร้า
อืม
เนี่ยมีมีช่องลมบ่หรือบ่มีมันราคามันก็ต่างกันเด้
ส่ำใน อะ
อ๋อบ่เอาเอาธรรมดาไปคือเขา
เอาธรรมดาแบบนี้
เออก็ธรรมดา
ไปคือเราเคยใช้นี้
เออบ่มีช่องลมนี่
อ่าบ่มีช่องลม
เอออันนั้น
คือเรา
อันนั้นห้าสิบนะ
ห้าสิบบ่
เมตรสามสิบแต่เบิ่ง
แปะนะเอียนี่แปะนะ
อ่า
นี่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 บ่เกินในเมตรเศร้าสูงนี่นี่
เอียอือ
อ่า
อืม
นี่เมตรเศร้าเพราะว่าตัวนี้มันต่ำอยู่เด้
โดยประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยว
ลงมาได้ไหมลงมาไป
บัดเราสิสั่งมาจั่งจั่งอัน
สามสิบได้เลย
อ่า
เมตรสามสิบก็สร้างเมตรสามสิบสูงสามเมตรสามสิบ
โดย
บอกเพิ่นอีกพี่น้องเอ้ย
เป็นสามสิบ
อ้าวพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าประมาณนี้พี่น้องเอ้ย
โดย
วงวงกบนี่สรุปแล้วรวมเบิดนี่ทั้งหมดนี่พอดีเป็นสิบวงเนาะอ่าสิบวงทั้งตัวใหญ่ตัวน้อยสรุปแล้วทางโรงเรียนเพิ่นอยากคั่นห้องพี่น้องเอ้ยเนาะเอาเป็นห้องเนาะ
โดย โดย โดย
อ่าบัดนี้บล็อกนี่เรายังเหลือเท่าใดเอ่ย
ยังก็บ่บ่ได้นับน้องเอ้ย
บ่บ่หลายปานใดเนาะ
โดย
อืมมาเพิ่มอีกพันหนึ่งก็พันพันหนึ่งนี่พอบ่พี่น้องเอ้ยเนาะถามถามทางคือเก่าเนาะ
ถามช่างเพิ่นเนาะ โดย <laughs> ถามช่างเพิ่นคือเก่านี่บ่รู้
อ้ายบล็อกพันก้อนนี่พอบ่เอา
พอพอ
พอเนาะ
พ่อเพิ่นว่า
เพราะว่ามันมันมีหม้องวงกบกินอีก
นั่นก็แล้ว แต่ตอนนี้ตอนลายไปแล้วชาวเราเฮาชาว
บอกพอแล้วพอแล้วพันหนึ่งก็พอ
พันหนึ่งแล้วพอ
พันหนึ่งไปเลยครับ
โอเค
บัดนี้เหล็กเหล็กเราสมมุติว่าเหล็กอิหยังมาใส่
อันเล็กที่คานเอ็นบ่
เฮ็ดคานเอ็นน่ะ
เอาอีกสิบสองเซนพอเพราะว่าตัวเก่ามันยังเหลืออยู่อันนี้มันเหลืออยู่
มีมีจักเส้นแล้วนี่
แต่เก่าเนี่ย
เอาพี่น้องเอ้ยเนาะก็คุยกันสรุปแล้วเนาะพี่น้องเนาะเอาพากันไล่เบิ่งแห่เบิ่งทรายเบิ่งปูนและเมื่อกี้นี่ก็พี่น้องเอ้ยเนาะอ่ารถแห่ทรายก็มาพอดีนี่แหละเนาะอ่ารถหนึ่งเท่าไหร่เด้นี่เนาะ
โดยขอไปถามเพิ่นโดย
เดี๋ยวเพิ่นคุยกันแล้วเราจั่งเข้าไปถามเบิ่งเนาะเอ้ยเนาะ
โดย
ว่ารถแห่ทรายนี่เท่าไหร่
พร้อม
แม่นเอาเบอร์เพิ่นไว้โลดเนาะเพิ่นเคยเข้ามาแล้วเพิ่นสิง่ายบัดนี้
โดย โดย
ให้ <laughs> เพิ่นเข้ามา
ข้อยว่าเพิ่นรู้ทางแล้วเนาะโดยสะดวกแน่
ส่งเอาโลด แม่นๆมันก็ง่ายเนาะ อ่าเดี๋ยวให้เพิ่นคุยกันแล้วแล้วเราสิให้เอื้อยเพิ่นไปถามเบิ่ง
โดย
อันเอาเบอร์โทรเบอร์หยังเพิ่นไว้เนาะ
โดย
นะรถหนึ่งเท่าใดเพิ่นสั่งมาในมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
โดย
อ่าเอาโอเคเด้อเอื้อยเนาะไปอ่าเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินให้ทางช่างเพิ่นก่อนเนาะแต่ว่าเพิ่นอ
โดยโดย
ยากเข้าพี่น้องเอ้ยเตรียมแนวอยู่แนวกินระวังเด้อเนาะอันอ่าแนวคาบไปได้เนาะ
โดย
<laughs> โดยโดยเอาโอเคเนาะเอื้อยเนาะสบายดีเด้อ
โดยสบายด
โดยโดียเอาโอเคเนาะพี่น้องเนาะก็สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวว่าแสนสิขอตัวจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะเรื่องเรือนเรื่องชานนี่ทางถามทางเอื้อยเพิ่นแล้วเนาะเพิ่นว่าอ่าทางหน้าสองห้องนี่ปะไว้เลยเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ยเนาะปะโล่งยาวเลยแล้วก็อ่าคั่นเป็นสองห้องแล้วก็ทางนั้นเฮ็ดเฮ็ดเป็นปะไว้สองห้องซี้หั้นนะพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นมักไปซั้นพี่น้องเอ้ยเอาเนาะก็ตามใจทางเอื้อยเพิ่นพี่น้องเอ้ยเราก็อ่าถามถามทางเอื้อยเพิ่นไว้เนาะพี่น้องเนาะอ่าเพื่อว่าเราได้ก่อได้หยังเราก็จั่งสิได้เฮ็ดถูกซี้นะพี่น้องเอ้ยไล่ไม้วงกอกวงกบไว้เนาะพวกแร่ทรายเป็นเหล็กเป็นหยังอ่าเพื่อเอามาเฮ็ดมาต่อเติมนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะเอาเนาะพี่น้องเอ้ยถ้าว่าท่านใดเนาะอยากชดช่วยอ่าเข้ามาอีกก็ช่วยเข้ามาได้เด้อเนาะพี่น้องเนาะที่ว่าทางบ่แสนถามเพิ่นกี้นี้ก็อ่าเผื่อว่าเนาะผู้ใหญ่เพิ่นถามเข้ามาอยากชดช่วยเพิ่มเติมหรือว่าสมทบกันอ่าก็มาก็ได้เนาะพี่น้องเนาะทางบ่แสนก็ยินดีเป็นสะพานบุญให้พี่น้องเอ้ยเพราะว่าในการเฮ็ดเรือนเฮ็ดชานเพิ่นนี่ก็ยังยังอีกหลายอยู่เดะยังอีกหลายขั้นตอนอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะอ่ายังอีกอันแม่นก่อบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะก่อนี่ถ้าว่าก่อทั้งก่อทั้งฉาบนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะทั้งก่อทั้งฉาบประมาณนี้พี่น้องเอ้ยอ่าเรื่องของคุมหลังคานี่ถือว่าสำเร็จไปอีกขั้นตอนหนึ่งพี่น้องเอ้ยเนาะถ้ารุ่นเบิ่งนำกันเด้อเนาะพี่น้องเนาะอ่าว่าเรือนชานน้องเดือนเพิ่นสิเป็นจั่งใดแล้วก็กับอันเรื่องดินเพิ่นนี่นะต่อไปถ้าว่าเราสิเทพื้นเทหยังก่อนนี่มันต้องได้มาซะก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะถ้าว่าเราสิมาเทซิเลยบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะมันสิยุบพี่น้องเอ้ยต้องมีอ่าน้ำมามาซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะเอาสำหรับคลิปนี้ก็อ่าขอบคุญขอบคุณแม่เคพ่อจีเด้อขอให้พ่อกับแม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สมหวังดังปรารถนาขอให้มีแต่ความสุขความเจริญอ่าคิดสิ่งใดหวังสิ่งใดขอให้ได้สมพรสมปรารถนาเด้อเนาะขอให้อายุมั่นยืนมั่นยืนเนาะทางพ่อกับแม่ก็เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้กับลูกหลานต่อไปพี่น้องสำหรับคลิปนี้ลาแล้วเด้อเนาะพี่น้องเนาะพบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อสำบายดีเนาะพี่น้องเนาะ